อาจารย์เนี่ยประกอบธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ ขายกระทะ ขายกระทะใน Shopee Lazada พอขายกระทะเสร็จปุ๊บ แล้วอาจารย์ก็บอกว่ามีการเก็บเงินด้วยนะ ขายผ่าน Facebook ก็ขาย เก็บเงินค่าขนส่งเพิ่มจากลูกค้า แต่การเก็บเงินค่าขนส่งเพิ่มจากลูกค้านั้นเราเก็บตามจริง หรือเราเก็บบวก over นิดนึงคะ บวก over นิดนึงชัวร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาสินค้าไปส่งที่เคอรี่หรือไปรษณีย์ไทย หรือบริษัทขนส่งทั่วไป แปลว่าอย่างนี้ค่ะ รายได้ของอาจารย์ก็มีรายได้จากการขายกระทะ อีกรายได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือรายได้ค่าขนส่ง ที่ไปเก็บเงินค่าขนส่งจากลูกค้า ต้องบันทึกบัญชีแยกกัน มาในส่วนของต้นทุน พอมาถึงในส่วนของต้นทุนค่ะ เราก็ต้องมาแยกกันออกมาเหมือนกัน ก็คือต้นทุนขายกับต้นทุนบริการ ต้นทุนขายก็คือตัวซื้อกระทะมากี่บาทนั่นคือต้นทุน ส่วนต้นทุนบริการก็คือในส่วนของเดี๋ยวเราไปส่งไปรษณีย์แล้วต้นทุนของค่าไปรษณีย์เรากี่บาท มันต้องแมทกัน เขาเรียกกันว่าหลักการจับคู่รายได้และค่าใช้จ่ายคุณต้องจับคู่มันให้ได้ และห้ามบันทึกบัญชีปนกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวคุณค่อยไปวิเคราะห์อีกเลยว่าไอ้ค่าขนส่งตัวนั้นมันเรียกว่าค่าขนส่งหรือค่าขายสินค้า เดี๋ยวค่อยอันนั้นก็จะลึกลงไปอีก เพราะบางอย่างเราเก็บค่าขนส่งแต่สรรพากรบอกไม่ใช่ค่าขนส่ง ค่าขายสินค้า ปฏิบัตินะ ปฏิบัติเนี่ยเราอาจจะเรียกกันว่าค่าขนส่ง แต่สรรพากรบอกว่าเคสเนี้ยไม่ใช่ค่าขนส่ง เป็นค่าขายสินค้านะ คิดแวตเจ็ดไม่ต้องหักในที่จ่าย อะไรแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันด้านข้างในนะ แต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงหลักการจับคู่รายได้ค่าใช้จ่ายก่อนห้ามสับสนนะคะ
สนใจบริการของเราติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก ห้า หก หรือ LINEID at Yellowtraining ครับ